สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายจ้ามื้อนี้มาเดินตลาดนัดเนาะมาเดินตลาดนัดมศวนะคะพ่อแม่พี่น้อง ตลาดนัดมศวก็จะอยู่ที่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ อยู่สุขุมวิท 21 กับ 23 ค่ะ สุขุมวิท 23 ก็เข้าได้ สุขุมวิท 21 ก็เข้าได้นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นะคะ จะมีทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะคะพ่อแม่พี่น้อง ตลาดนัดมศวนะคะ ถ้าตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะหยุดนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นะคะ ตลาดนัดมศวนี่จะมีทุกอย่างให้เลือกหาเลยนะคะ ตั้งแต่ของกินของใช้ ทุกอย่างเลยนะคะ จะเรียกว่าสากกะเบือยันเรือรบก็ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามีทุกอย่างให้เลือกหานะคะ พ่อแม่พี่น้อง มีทุกอย่างจริงๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง ให้ดูทุกอย่างไม่พอค่ะ เวลาไม่พอค่ะ เพราะว่ายายก๊อกรีบจะมาทำงานนะคะยายก๊อกจะพูดให้ฟังนะคะ <laughs> ว่ามีทุกอย่างจริงๆค่ะ จริงค่ะ มีทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างจริงๆค่ะ แต่ยายก๊อกจะให้ดู อันนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไม้ดอกไม้ประดับนะคะพ่อแม่พี่น้อง ขายต้นไม้นะคะพ่อแม่พี่น้องเขาก็จะมาขายต้นไม้ ก็ขายดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแถวนี้ เขาจะมีคอนโดมีมันนั้นใช่ไหมคะเขาก็จะซื้อเป็นที่ไปประดับเป็นห้อยๆเป็นระยงระยางนะคะ ไปประดับห้องประดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีพื้นที่ปลูกเยอะ แต่ก็มีที่ห้อยใช่ไหมคะพ่อแม่พี่น้อง นั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง จะมีต้นไม้ขายนะคะ แล้วก็จะมีพวกกะเพรา มีพวก ผักอะไรต่างๆ หญ้าอะไรต่างๆ ที่แมวกินก็มีนะคะ ไผ่เงิน ไผ่ทองนะคะ สาลิกาลิ้นทอง มีทุกอย่างค่ะพ่อแม่พี่น้อง สะระแหน่ มีทุกอย่างเลยนะคะ เอามา แล้วแต่ใครอยากได้อะไรสั่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง พริกก็มีนะคะ พริกปลูกแล้วก็เป็นหมากนะคะพ่อแม่พี่น้อง พริกนี่ก็จะออกผลแบบดกมากเลยนะคะ เอามาขาย ใส่ถุงดำมาขายนะพ่อแม่พี่น้อง แม่บ้านอะไรก็ซื้อไปวางไว้ประดับไว้ในครัว กินได้ด้วยประดับได้ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยร้านต้นไม้นะคะอันนี้จะเป็นห้อยๆนะคะ ไอ้ที่ห้อยๆไว้นะคะ สวยมากเลยนะคะ ไปห้อยๆไว้ตาม ระเบียงคอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย เยอะแยะมากมายนะพ่อแม่พี่น้อง ต้นไม้นะคะ นี่ก็ต้นกะเพรานะคะพ่อแม่พี่น้อง ต้นกะเพรานะกะเพรา เอาไปปลูกได้นะคะพ่อแม่พี่น้องปลูกลงดินก็ได้นะคะปลูกใส่กระถางก็ได้ จะวางไว้อย่างนี้เลยก็ได้แล้วก็เด็ดกินเลยนะคะมันก็จะ ได้กินเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็ผลไม้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ผลไม้ก็เยอะนะคะมีทั้งผลไม้นอกผลไม้ในนะคะ ผลไม้นอกก็มีผลไม้ในประเทศก็มีนะคะพ่อแม่พี่น้องแล้วแต่ใครจะเลือกหาสรรหานะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า แถวนี้จะมี ต่างชาติอยู่เยอะนะคะพ่อแม่พี่น้องต่างชาติที่เขาตามสามีตามอะไรมาอยู่ครอบครัวมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยค่ะเขาก็จะไปซื้อ พวกผักผลไม้นะคะ เยอะแยะนะคะประมาณ 10 โมงถึงเที่ยงนี่คนจะเยอะมากๆนะคะไม่มีที่เดินเลยนะคะ แล้วก็ บ่ายๆนะคะบ่ายโมงบ่ายสองโมงนี่ก็จะ ตลาดก็จะวายนะคะแล้วก็จะเก็บนะคะพ่อแม่พี่น้อง จะมีอาทิตย์หนึ่งมี2วันนะคะอังคารกับพฤหัสนะคะ มาง่ายนะคะองุ่นก็สวยมากนะคะพ่อแม่พี่น้อง องุ่นนี่หวานมากหวานกรอบนะคะชิมแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอามาจากออสเตรเลียนะคะองุ่นเนี้ยมาจากออสเตรเลียค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไร้เมล็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า และอีกอย่างหนึ่งนะคะจะบอกเลยว่าของกินที่นี่แบบว่าสุดยอดมากมายค่ะการันตีเลยนะคะของกินเข้าแถวซื้อกันแบบยาวเหยียดมากเลยค่ะ โดยเฉพาะ หมูทอดพริกนะคะพ่อแม่พี่น้องหมูทอดพริกนะคะพ่อแม่พี่น้องหมูทอดแต่ใส่พริกจะเผ็ดๆหน่อยนะพ่อแม่พี่น้อง กินกับข้าวเหนียวนะโอ้อร่อยมากๆเลยเข้าแถวซื้อแบบว่ายาวเหยียดเลยนะคะแล้วก็อะไรนะเกี๊ยวทอดนะคะลูกชิ้นทอด ห่อหมกปลาไส้กรอกอีสาน โอ้ยมีทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องจ๋า นะคะมีทุกอย่างหลายอย่างมาดูได้เลยนะคะพ่อพี่น้องจ๋า มาดูมาชมได้เลยนะคะวันนี้นะคะพ่อพี่น้องจ๋าผักอะไรก็มีเยอะแยะนะคะมีทุกอย่างที่ต้องการเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เรียนเชิญนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะเรียนเชิญเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าตลาดนัดมศวนะคะพ่อแม่พี่น้องอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็มีของขายเยอะแยะมากมายไก่กองเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋านะคะ เข้ามาแล้วจะเห็นแบบว่าโอ้โห เยอะแยะมากมายนะคะ ที่ไม่ได้ให้ดูก็คือมีพวกเสื้อผ้าแล้วก็พวกอาหารนะคะเขายังทำไม่เสร็จนะคะยังจัดร้านไม่เสร็จนะคะพ่อแม่พี่น้อง ยายก๊อกมาเช้าเกินนะคะมาเดินเช้าเกินก็เลย ยังไม่เสร็จนะคะเพราะว่ายายก๊อกทำงานเช้านะคะก็เลยให้ดูแค่นี้ไปก่อนนะคะถ้าอยากเห็นของจริงๆเยอะจริงๆเหมือนดังที่ยายก๊อกพูดไหม มาดูเลยค่ะพ่อพี่น้อง ให้มาดูเลยนะคะพ่อพี่น้องจ๋านะคะมาสะดวกสบายมากนะคะ รถไฟฟ้า BTS ก็ได้รถใต้ดินก็ได้ MRT นะคะได้หมดทุกอย่างรถประจำทางก็ได้นะคะ รถเมล์ก็ได้รถ ประจำตัวรถส่วนตัวก็ได้นะคะที่จอดเยอะแยะมากมายนะคะที่มศวนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เชิญเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าของมีแต่ของสดๆทั้งนั้นเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องผักผลไม้เนี่ยโอ้สุดยอดเลยนะคะ มีแต่ของดีๆสวยๆงามๆสดๆทั้งนั้นเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ love love ทุกท่านค่ะ love love ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ love love ทุกท่านนะคะ